นี่ออมเพชร
อันนี้อันนี้อะไรนะครับนี่
พญาเศวตครับ
พญาเศวตนะครับโอ้ต้นเล็กๆก็ยังสวยเลยครับเนี่ยท่านผู้ชม
ใช่ครับ เป็นบอลเป็นบอลจิ๋วกับเพื่อนที่สุดเป็นพันจิ๋วที่สุดครับ
โอ้มันจะโตกว่านี้เท่าไหร่
โตก็เท่ากระถางใหญ่นะครับไม่ไม่โตอีกแล้วครับ
โอ้เหมือนเหมือนเหมือนอยู่ในนั้นครับอันนี้พญาเศวต
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
จุ๋มจิ๋ม
อันนี้อะไรนะครับ
ออมเพชรครับออมเพชร
ออมเพชรอันนี้ต้นใหญ่ไหมครับออมเพชร
ก็ใหญ่สุดก็เนี่ยครับเป็นหัวเท่านี้แหละครับไม่เกินนี้แหละครับ
ไหนครับในกระถางนั้นเหรอลองลองหยิบมาดูสิครับ
ใช่ครับ เนี่ยต้นต้นแม่ครับ
อ๋ออันนี้คือต้นแม่
ครับผมใช่ครับ
อันนี้ออมเพชร
ใช่ครับตอนนี้มันยังกัดกัดกัดกลางไม่ไม่ชัด
ออมเพชร กัดกัดไม่ชัดเท่าต้นเล็กด้วยเนาะครับ
ใช่ครับก็เลยก็เลยให้ต้นเล็กให้ไปเพราะมันไม่ชัด
อ๋อครับขอบคุณมากครับอันนี้พญาเศวตนะครับเดี๋ยวเอาไปเทียบกับต้นใหญ่นะครับท่านผู้ชม
ต้นไหนมึงจะเอาต้นไหนมามา
นี่ นี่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 สวยนี่พญาเศวต
ต้นไหนต้นนี้เพิ่นจกไปแล้วเจ็ดร้อยเพิ่นจกไปแล้ว
นี่ พญาเศวตนี่
นี่เด้
นี่ พญาเศวต
เนี่ย
เสียใจด้วยเสียใจด้วย
เออเพิ่นจกไปแล้วเจ็ดร้อยอันนี้เพิ่นเอาไปละเจ็ด
หมดแล้ว
พญา
ร้อย
จ้าหมดแล้ว
เศวตครับสวยงามมากๆนี่
กูก็ยังว่ากันเอาก็เอาเพิ่นจกแล้ว
พญาเศว
ตัวตัวตัว
ต
มึงบอก
สีสวย
นี่เพิ่นเอาไปแล้ว เห็นเห็นหรือว่า
สีสวย
มึงมาเอาดิใบเดียวนี่บางอันนี่
สีสวยมากครับ
ได้
นี่ครับ นี่ครับพญาเศวตนะครับสวยมาก
พญาสวี
มันก็จะแตกเป็นกอเป็นกอเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าต้นเล็กมันต้นมันจะเล็ก
แมนค่ะ แมนค่ะ เดี๋ยวโน้ตต้นใหญ่เบิ่ง
อ๋อครับ
หมดท่านแล้วนั่นแหละ
นี่ครับ สีสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม
มันสิต้นแค่นี้ค่ะ
คือต้นมันจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็สวย
พญาเสวตบอลเหมือนกัน
พญาเศวตนะครับ
โตมาจะสวยครับ
อยู่อยู่ที่ร้านมีอยู่ต้นเดียวนี้ใช่ไหมต้นใหญ่อ่ะ
ขายเบิร์ดค่ะ
ถ่ายหมดแล้ว
อ๋อขาย
เพราะ
ครับเดี๋ยว
เบิร์ด
ว่าตุกมีพันธุ์มันอยู่แหมตัวนี้
เดี๋ยวไปโชว์
ขายเบิร์ดแต่ว่าขายหมดนะครับขายดีมากนะครับเพราะว่าสวย
โชว์ นี่อย่างนี้ขายจะหมดอยู่แล้วมีอยู่ห้าสิบหกสิบต้นหมดแล้ว
ครับ อืมครับนี่
ขายเบิด
อืม
แต่ว่าตัวนี้จะเอาไว้ตั้งแม่มัน
ข้าอ้อยโชว์
ค่ะไว้โชว์
ครับอันนี้พี่ก็
ก็ ก็ของอาจารย์อยากได้มาก็อยากมาโชว์อย่างนี้แต่มันไม่เหลือให้โชว์
<laughs> อันนี้ก็จะเอาโชว์ครับนี่โอ้สวย
พูดลง แม่ตัว
ครับ พญาเศวตนะครับ
ตัวนี้อยู่ในดินก็มีอยู่แล้วไงซึ่งขายได้ ทุกกบ้านไว้ในป่านะคะ
อ๋ออยู่ในป่าก็มี
ทำเหมือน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 ตะกร้านั่นแหละ
ครับ
แต่ตัวนี้จะอ่อนแอถ้าสั่งกันส่งส่งไม่ได้
ครับ ครับ
ส่งได้อยู่แต่ว่าก็ต้องทำใจเรื่องใบเหลือง
อ้าวใบเหลืองมันปวกเปียก
ครับ
ต้องรับรับรับกับสภาพก็ธรรมดา
อืม
ตัวนี้สิดูแล
มัน
ครับ
ระยะเวลาระยะ
ยาก
อืม
ทางเดินทางมันไกล
มีหัวไหมครับเนี่ย
มีค่ะแต่ว่าหัวเหมือนขี้แมงวันนี่
อ๋อเป็นหัวเหมือนกัน อ๋อ
หัวเหมือนกันครับ
มันมันหัวบ่ใหญ่ดอกค่ะ
หัวเล็กครับอันนี้หัวเล็กใช่ไหมเหมือน
คล้ายๆพี่ออกมาเป็นเครื่องหยาหูหมูเลยเห็นไหมคะ
อืม
คล้ายๆนั่น
ครับ อันนี้ก็เหมือนเหมือนหัวบอลทั่วไปใช่ไหมถ้ามันเป็นหัวอ่าครับ
แม่นค่ะ นี่ตุ๊กย้ายกอมา
ครับ
เป็นเบบี
สวยงามครับผม
อาจารย์เอาอันนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ให้อาจารย์เนาะ